แพท พาวเวอร์แพท ชดเชยเวลาพ่อแม่ หาเงินได้แล้ว ขอดูแลให้สุขสบาย เรียกได้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่แพท พาวเวอร์แพท ได้กลับมามีชื่อเสียง และมีผลงานในวงการบันเทิง และเป็นที่รักของแฟนคลับ จนปัจจุบันเขาได้กล่าวว่าเริ่มมีเงิน มีรายได้เข้ามา ทำให้สามารถได้ดูแลพ่อแม่ และเตรียมซื้อบ้านให้พวกท่านได้อยู่ใกล้กับญาติๆ เพื่อเป็นการตอบแทนและชดเชยในเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแพท พาวเวอร์แพท กล่าวว่าชีวิตต่างไปพอสมควร ได้รับการตอบรับเยอะมาก แล้วไม่มีท่าทีว่าจะซาลงไปด้วย ทั้งเรื่องงานอะไรต่างๆ ก็ได้ทำหลากหลายมากขึ้น ได้กลับมาทำเพลง รวมไปถึงการปรับตัวในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปกว่าเดิมมาก ในการปรับตัวให้เข้ากับการทำงาน ให้เข้ากับการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันส่วนงานก็มีไปจนถึงเดือนมิถุนายน ทั้งเดินสายออกรายการ งานเพลงที่ตอนนี้กลับมารวมวงอีกครั้ง และมีงานการกุศลที่ไปช่วยในหน่วยงานต่างๆ แล้วก็เรื่องของคอนเสิร์ตอีก ที่เพลงยังไม่ออกมา แต่ก็มีการจองมาเป็นเดือนๆแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มให้เงินเดือนพ่อแม่แล้ว เพราะเราพอจะหารายได้ ก็อยากจะชดเชยท่านบ้าง เขาดูแลเรามานาน พอเราหาเงินได้เอง เราก็อยากให้เขาบ้างท่านก็รู้สึกดีใจ และเรารู้สึกได้ว่าเขามีความสุข ท่านก็ไม่อยากจะรับอยู่แล้ว เรื่องเงิน เรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องที่เขาโฟกัส แต่สิ่งที่เขาโฟกัสคือ เรามีความกตัญญูรู้คุณ เราก็มีความสุขที่ได้ให้ด้วย ส่วนเป้าหมายต่อไปคือ ตั้งใจซื้อบ้านให้ ถ้าเป็นไปได้ก็มองไว้เป็นใกล้ๆกับบริเวณญาติ จะได้ไปมาหาสู่กัน